Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เกกะ นิวส์ นะคะ วันนี้เกกะมีเรื่อง มาเล่าให้ฟัง อยู่สองเรื่องสองเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของคุณแต๊งพงศกรนะคะ อดีต เพื่อนสนิทของน้องแตงโมนะคะ เรามาฟังเรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของคุณศรีสุวรรณจรรยา นักร้องนะคะ นักร้องชื่อดังแห่งประเทศไทยนะคะ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ ระบุว่า คุณสมบัติของทนายขยะ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ ชอบด่าคนอื่นว่าหิวแสง แต่ตัวเองนั้นยิ่งกว่า ชอบไลฟ์สดอวดเก่ง ว่าแน่กว่าทนายคนอื่น ชอบแย่งคดีทนายอื่นมาทำอย่างไม่ละอาย ชอบตอบคำถามข้างๆคูๆเถียงคำไม่ตกฟาก ชอบอ้างรู้จักนายตำรวจหรือคนใหญ่คนโตไปทั่ว ชอบเถียงฉันไม่แคร์เพราะมี FC เยอะเวลาถูกทัวร์ลงนะคะ แล้วก็ชอบร้องจุกรูเป็นเนืองนิดนะคะ <laughs> โดยโพสต์ดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีของน้องแตงโม ภัทรธิดา วชิรวีรพงศ์นะคะ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2022 นะคะ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ พร้อมกับ ได้มีการสั่งฟ้อง 5 คนบนเรือนะคะ กับกุนซืออีก 3 คน โดย ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ นี่คือ ในส่วนของ โพสต์ของคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะ ท่านก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้นะคะ ท่านเป็นนักร้องตัวยงนะคะ มาวันนี้ท่านจะร้องอะไรต่อหรือเปล่านะคะ ที่ท่านมาโพสต์เนี่ยท่านโพสต์เฉยๆหรือว่าท่านเตรียมจะร้อง เตรียมตัวจะร้อง <laughs> ก็ไม่รู้นะคะลองติดตามดูนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณแต๊งพงศกรนะคะ อดีตเพื่อนสนิทของน้องแตงโมนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม โดยได้ออกมาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวโดยระบุว่า ด่า คนอื่นว่าหิวแสงดูตัวเองก่อนไหม แถหน้ามารับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยให้คำปรึกษาคุณแม้ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิมอวยแต่ตำรวจด่าผู้มี คุณูปการ ต่อประเทศ ทนายขยะนะคะแฮชแท็กนะคะทนายขยะ คุณหญิงท่านมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองเคยไปทำงานช่วยชาวบ้านและตำรวจทหารที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มานานหลายปี ไอ้ทนายจุกรูไปด่าคุณหญิงหมอเพื่ออะไร คดีแตงโมไม่ใช่เรื่องของ คุณ กับคุณแม่ แตงโมเพียง2คน คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกและการทำงานของเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนคนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิ์ วิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและเรียกร้องความถูกต้องและโปร่งใส แล้วก็แฮชแท็กเหมือนเดิมนะคะทนายขยะกล้าฟ้องหรือเปล่าล่ะนะคะ คุณแตงเองนะคะก็คงจะอดรนทนไม่ไหวนะคะ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามออกมาสู้นะคะออกมาสู้แล้วก็โดน ทำนองขู่อยู่หลายครั้งนะคะแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะแต่เมื่อฟังคำ ที่เจ้าหน้าที่แถลงข่าวสรุปสำนวนคดีเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2022 นะคะ คุณแตงก็อดรนทนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่กระจ่างมันไม่อะไรทั้งนั้นน่ะคือใครดูเขาก็รู้ว่าอะไรกันน่ะเขามาพูดอะไรกันอะไรทำนองนั้นน่ะคือข้อสงสัยต่างๆก็ไม่คลี่คลายคือตอบอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ ตัดบทนะคะตัดบทเลยว่าเอาละพอละจะรีบไปส่งสำนวนเดี๋ยวไม่ทัน มัน คือ เราคนดูเราก็พูดไม่ออกอะเนาะหลายท่านเขาคงพูดไม่ออกเหมือนกันคือพยายามตั้งใจที่จะ ตั้งใจว่าวันนี้ยังไง ตำรวจก็คงจะชี้แจงแล้วก็ให้ตอบคำถามปัญหาต่างๆที่มันค้างคาอยู่ในใจของทุกคนในสังคมนะคะแต่กลับว่าไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยนะคะแล้วยัง แบบ อ้ำๆอึ้งๆแบบตะกุกตะกักเลิกเลิกลักลักยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักยังไงก็ไม่รู้ คือทำมีท่าทีประหลาดประหลาดพอเจอคำถามก็หันหน้ามองกันเลิกลักเลิกลักไอ้ใครจะตอบดีวะใครจะตอบดีวะ แล้วพอถ้าตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ก็บอกอ๋อมีอยู่ในสำนวนแล้วคือมีแล้วไงแต่พูดไม่ได้มีแล้วอะไรทำนองนั้นน่ะ ก็แล้วแต่นะคะก็ หลายท่าน ที่กล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ก็ยังไงก็หวังว่าน้องคงจะได้รับความยุติธรรมนะคะได้รับความเป็นธรรม ในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องนะคะ ก็ รอติดตามต่อไปนะคะว่าอะไรมันจะเป็นยังไงคดีจะสรุปจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะก็ขอให้ ทุกคนนะคะในสังคมได้สมหวัง สมหวังกับสิ่งที่รอคอย สมหวังกับคำตอบและคำถามที่ได้รับนะคะ ก็วันนี้เกกะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารของเกกะนิวส์มาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย และก็ขอให้ท่านเจริญในหน้าที่การงานทุกสมาอาชีพนะคะ และก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความมั่นคงรักกันแน่นแฟ้นมั่นคง ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันไม่ทอดทิ้งกันทั้งในยามสุขและยามทุกข์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้พบผ่านแต่สิ่งที่ดีงามและเป็นมงคลในชีวิตในทุกๆวันและตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมไปติดตามดูย้อนหลังทุกๆคลิป กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เกกะนิวส์ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Thank you so much. Take care. Bye bye.